มะนาวก็สิมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทราบว่ามะนาวน่ะสิได้กลับบ้านแบบด่วนๆด่วนอีหลีเด้อจ้ะแบบกะทันหันเลยอะ แบบบ่ได้ตั้งตัวแบบบ่ได้เตรียมตัวเตรียมใจหยังเลยพี่น้องเอ้ยแต่ก็จำเป็นต้องได้กลับจำเป็นอีหลี กะ สิมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะว่าสาเหตุคือหยัง ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะจ้ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่า ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า มะนาวก็บ่สบายเนาะพี่น้องเจ็บคอเป็นหวัดอากาศเปลี่ยนเจ็บคอเป็นหวัดหลาย บ่สบายในกระโต และบัดทีนี้เนาะมะนาวสิเข้าเรื่องเลยเนาะจ้ะ ก็คือมะนาวนี่สิได้กลับบ้าน กลับแบบแบบด่วนแบบกะทันหันแบบบ่ได้ตั้งตัวตั้งใจอิหยังเลยอะพี่น้อง แล้วก็บ่ทันได้อยากกลับดอกจ้าเพียงแต่ว่ามันจำเป็นเนาะ สาเหตุหลักๆที่บ่ได้อยากกลับที่จริงบ้านเกิดตัวเองก็อยากกลับอยู่ดอกจ้าก็คิดฮอดอยู่ดอก หากเพียงแต่ว่าปัจจัยหลายๆอย่างมันบ่อำนวยความสะดวกให้เรา <coughs> ก็คือแบบมะนาวก็บ่สบายแหล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้เมื่อยเว้าหลายก็เมื่อยหั้นนะจ้ะเว้าหลายแล้วเมื่อยโลด ก็หนึ่งก็คือ เงินเรามันก็ บ่บ่มีเงินเก็บเนาะพี่น้องเพราะว่ากลับบ้านมันก็ใช้เงินหลายหั้นนะจ๊ะ โดยเฉพาะแบบคือบัตรแรงงานนี่ เมือนี่กลับเวลาเรากลับบ้านนี่มันสิสิ้นเปลืองหรือว่าเบิดหลายกว่าบัตร บัตรเดินทางธรรมดาเนาะ บัตรแรงงานมันสิค่าใช้จ่ายสิหลายกว่าบัตรธรรมดาเด้อจ้ะ ทีนี้ก็คือเรากลับบ้านนี่ก็ <coughs> เราต้องมีเงินใน สำรองเป็นก้อนเนาะเพราะว่าเผื่อไปเผื่อมานะจ๊ะพี่น้อง มันก็สิลำบากแหน่แต่ถึงสิลำบากส่ำใดก็จำเป็นต้องกลับ <coughs> เพราะว่า ตอนแรกก็ น้องสาวกลับก่อนเนาะเพราะว่าปู่ เพิ่นบ่สบาย <coughs> ขออภัยนำพี่น้องเด้อจ้ะมะนาวบ่สบาย เพราะว่าปู่เพิ่นบ่สบายแล้วน้องสาวน่ะกลับก่อนกลับแบบเร่งด่วนกะทันหันเลยเนาะจ้ะ กลับแบบเร่งด่วนแบบกะทันหันเลย กลับไปได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วจ้ะน้องสาวมะนาวน่ะเพิ่นกลับได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว บัดทีนี้มะนาวก็เฮ็ดงานคนเดียวก็ เดือนกว่ากว่าแล้วแหละจ้ะ บัดทีนี้เนาะแม่ก็เลยโทรมาว่า สิให้มะนาวน่ะกลับนำ สิให้มะนาวน่ะกลับแบบด่วนๆเลยจ้ะ บัดทีนี้ ก็เลยว่ากับแม่โอ๊ยแม่เอ้ยว่า เมื่อยเด้เนาะว่าจ่มกับแม่ ไอ้ทางกลับบ้านน่ะก็อยากกลับอยู่ดอกแม่เอ้ยว่าแต่เงินคำมันก็ลำบากนำเงินนำคำนี่แหละว่า มีบ่มีก็ให้กลับมาก่อนแม่ว่าแนวนี้นะอ่า มีบ่มีก็ให้กลับมาก่อนมันจำเป็นแม่ว่า กลับแบบฟ้าวไปฟ้าวมาล่ะพี่น้องฟ้าวไปฟ้าวกลับอยู่เหิงบ่ได้เนาะ อยู่เหิงบ่ได้แล้วต้องรีบไปรีบกลับเพราะว่าทางบ้านก็จำเป็น พอมะนาวกลับไปเสร็จงานแล้วมะนาวก็สิรีบกลับมาในทันทีเลย เพราะว่า คุยกับเจ้านายอยู่อยู่ไทยนี่เนาะคุยกับเจ้านายเพิ่นเว้ากับเจ้านายเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็สิเฮ็ดงานเองเฮ็ดงานบ้านเองเลยจ้ะเพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดบ่ไหวนี่ เพิ่นก็สิจ้างแบบ คนมาเฮ็ดให้ชั่วคราวเพิ่นว่าแต่เพิ่นก็สิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเพิ่นว่า กับข้าวเพิ่นก็สิบ่ได้เฮ็ดเพิ่นสิซื้อสั่งมากินเอาจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปกินข้างนอกเอา แล้วงานเพิ่นก็สิเฮ็ดเองแนวใดเพิ่นเฮ็ดได้ถ้าเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวเพิ่นก็สิจ้างเอาจ้ะเพราะว่ามะนาวบอกเพิ่นว่ามะนาวกลับบ่เหิง มะนาวสิกลับประมาณ แบบ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะอย่างมากนะสูงอย่างมากนะมะนาวว่ากลับอาทิตย์หนึ่งคือมะนาวสิเริ่มกลับขึ้นรถประมาณวันที่สิบสี่ ขึ้นรถประมาณที่สิบสี่นี่แหละจ้ะ มะนาวสิกลับวันที่สิบสี่ ประมาณสิบเก้าหรือยี่สิบมะนาวสิกลับลงมา เพราะว่าอยู่ได้บ่เหิง ถ้าบ่จำเป็นมะนาวก็สิบ่กลับเพราะว่าตอนแรกๆมะนาวตั้งใจว่ามะนาวสิท่ากลับสงกรานต์พู้นแหละจ้ะ เพราะว่ามะนาวสิกลับบ้านแค่ปีละเทื่อ มะนาวบ่ได้กลับบ้าน แบบ อยากกลับยามใดก็กลับบ่แม่นมะนาวบ่ได้บ่ได้เป็นแบบนั้นคือแบบว่ากลับปีละเทื่อกลับแค่เทศกาล สงกรานต์แบบนี้ขนาดปีใหม่สากลน่ะมะนาวยังบ่บ่เคยแบบบ่กลับเลยอะจ้ะ แบบนอกจากว่าสงกรานต์ปีละเทื่อมะนาวสิกลับบ้านปีละเทื่อน่ะคือสงกรานต์จ้ะ แล้วบัดทีนี้น่ะ คือสิได้กลับวันที่สิบสี่นี่แหละจ้ะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละจ้ะอย่างมากนะ เพราะว่าทางนี้ก็ ลำบากเนาะพี่น้องเพราะว่างานก็ปะบ่ได้เจ้านายเพิ่นก็สิแบบ ที่จริงเพิ่นก็จ้างคนใหม่ได้หั้นแหละจ้ะแต่เพียงแต่ว่า เพิ่นก็จ้างคนใหม่ได้เพียงแต่ว่า อ่าคือแบบเรารู้ใจกันเราอยู่นำกันมาหลายแล้วเนาะเพิ่นก็ คือมะนาวกับน้องก็อยู่นำเพิ่นมาหลายแล้วเพิ่นก็เชื่อใจเราเราแบบเชื่อใจกันนะ เพิ่นก็บ่กล้ารับคนใหม่มาเนาะเพิ่นก็รอเราแหละจ้ะเพิ่นก็รอให้มะนาวกับน้องสาวกลับลงมาคือเก่า มะนาวก็ สิกลับลงมา กลับเมือประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะจ้ะ แต่มะนาวก็สิมาก่อนน้องสาว น้องสาวก็สิได้ลงมานำหลังเนาะจ้ะ ก็สิโดนโดนไปพู้นแหละน้องสาวจั่งสิได้ลงมาเนาะ มะนาวก็สิได้ลงมาก่อนนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าถ้าบ่จำเป็นบ่กลับดอกจ้ะ <coughs> บ่สบายแรงเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เจ็บคอแบบอย่างหนักเลยอะ เจ็บคอปวดหัวเนาะ เจ็บคอปวดหัว อากาศมันเปลี่ยนหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบเราปรับตัวบ่ทันเนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าก็คือสิมาแจ้งให้พี่น้องฟัง ให้น้องรับรู้หั้นแหละ แต่เมือบ้านนี่มะนาวก็สิอัปเดตแบบอิหยังหลายหลายอย่างให้พี่น้องรับรู้รับฟังนำกันว่า สาเหตุหลักหลักที่มะนาวกลับบ้านนี่คือหยัง เพราะหยังมะนาวคือกลับบ้านแบบเร่งด่วนแบบกะทันหันแบบนี้เนาะ มะนาวสิมาอัปเดตให้ฟัง แต่ก็คือจำเป็นแรงแล้วจ้ะ เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิได้กลับเด้อจ้ะ เพราะว่าคิดว่า อ้า น้องสาวกลับแล้วก็คือสิโอเค บ่ได้คิดว่าสิได้กลับ พออยู่ดีดีแม่ก็โทรมาเว้า แม่ก็โทรมาคุยกับ แม่ก็เว้ากับเจ้านายอยู่เนาะจ้ะ แล้วน้องสาวเพิ่นก็โทรมาหาเจ้านายอีกทีหนึ่งว่า เออ แบบนี้แบบนี้เนาะ มาอธิบายเหตุผลให้เพิ่นฟังหั้นนะจ้ะ คือแม่กับน้องสาวก็สิโทรมาหาเจ้านายอธิบายให้เพิ่นฟังว่าเหตุผลแบบนี้แบบนี้จำเป็นต้องกลับบ้านแบบนี้ต้องให้มะนาวกลับไปนำ มะนาวก็ไปคุยกับเจ้านายอีกทีหนึ่งว่า มะนาวสิกลับจักมื้อจักมื้อ มะนาวก็บอกเพิ่น เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า ก็กลับไปเพิ่นว่า แต่ขอเพียงแต่ว่าให้บอกเพิ่นว่ามามื้อใดกลับมื้อใด สิลงมามื้อใด สิลงมาหาเพิ่นมื้อใดแบบนี้นะพี่น้อง สิเมือมื้อใด สิเมือจักมื้อ สิอยู่ลาวจักมื้อแบบนี้เพิ่นให้บอกเพิ่นแบบนี้นะจ๊ะ มะนาวก็บอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ อย่างมากอาทิตย์หนึ่ง ถ้าว่าเคลื่อนหรือว่าขาดแนวใด มะนาวก็สิโทรหาเพิ่นอีกทีหนึ่ง กลับไปฮอดบ้านแล้ว แต่ที่หลักหลักแน่แน่ก็คือ หลักหลักแน่แน่ก็คือบ่เกินอาทิตย์หนึ่งแน่นอนจ้ะ เพราะว่า อู้ อยู่บ้านนี่อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย หนัก ลำบาก การใช้จ่ายแบบ อู้ หนักหนาสาหัสแรงอีหลี อยู่ อยู่บ่ได้ดอกจ้ะ ก็เลยแบบรีบไปรีบกลับเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันถ้าบ่จำเป็นก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย กลับปีละเทื่อ มันจำเป็นก็ต้องแบบฟ้าวไปฟ้าวมา หน้านี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ หน้าแล้งกลับไปก็บ่ได้มีหยังเฮ็ด กลับไปก็บ่ได้มีหยังเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาดอกจ้ะ เป็นหน้าแล้งหน้าหนาว ก็สิอยู่ล้าล้านั่นแหละจ้ะ นี่ก็แม่ก็ขวัดมันนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าตอนนี้มันมันยังบ่ทันพอขวัดเนาะ มันยังบ่ทันละพอขวัด เพราะว่า ยังอีกเหิงอยู่แหละจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังส่ำนี้แหละเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อมะนาวกลับบ้านมะนาวก็ที่สิถ่ายบรรยากาศตามทางเมือเนาะ จากที่หมอชิตไปฮอดอัน บขส.มุก มะนาวสิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกทีหนึ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำอีกทีหนึ่งว่าเป็นจั่งใดมะนาวก็สิอัปเดตอ่าให้คลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเห็นนำว่ามะนาวสิกลับไปหยัง แต่ก็รับรองว่าพิเศษแน่นอนพี่น้องเอ้ยเซอร์ไพรส์แน่นอน พิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์แน่นอน อยากให้พ่อแม่พี่น้องถ้ารับชมรับฟังนำกันเด้อจ้ะว่ามะนาวสิกลับเมือหยังที่แน่ๆอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งไว้เบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องว่ามะนาวกลับบ้านแล้วมะนาวสิมีเซอร์ไพรส์หยังอยู่บ่คลิปเซอร์ไพรส์พี่น้องนะจ้ะก็ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะจ้า ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะไปหาอาบน้ำแล้วก็มากินยานอนเนาะจ้ะ พอบ่สบายเจ็บคอแรงจ้ะ บ๊ายบายพี่น้อง